ออกซ้ายใกล้ฮะขวาสองตัว
ล็อกขวาอยู่
ไหนตาย
ตัวนี้ตายเลย
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอรออยู่ มันมันนี่เหมือนกันเปิมชั้นสองครับ
ชั้นสอง
ชั้นล่างสองตัว
แล้วก็มีบันไดอ่ะด้วยตัวหนึ่ง
อ่า
ชั้นล่างเนาะชั้นล่างเนาะ
เฮ้ยอีกตัวเจ็บแล้วพี่วัน
ชั้นไหนโน่
ชั้นล่างชั้นล่าง ลึกเลยทางเดินแล้วขวากูตัวนึง ข้างนอกว่ะ ขวาห้องขวาป่ะเพิ่ม
ไม่ไม่ข้างนอกข้างนอกข้างนอก
อ๋อเหรอ อุ้ย
เด็ดแม่
ไล่คือ
เหมือนในช็อตแข่งเลยปะนี่
เฮ้ย
เนี่ยที่แบบยิงเก็บสี่และหน้านิ่งอะ ไม่รู้ดึงเลย
เปล่ากล้องมันค้างไอ้เหี้ย
แข่กล้องค้างตอนนั้น
เออ
Oh, this angle is not good, eh? Yeah, gotta be there.
Come, rip, come. No.
Oh, I bowled him so far away, bro. Wait, that guy hit that. I have no idea.
One in the kitchen.
It's like up the hill somewhere.
Up two?
In the kitchen.
No shot.
I'm flashing.
I got bolted from petty cunt. Nah. There's only one up
He's pressing, bro. Oh, I just jump shot him,
You got that?
cunt. <laughs> I just jump shot
How do you steal that kill? What is that?
Bro, I just jump shot the cunt.
He's on a head peek as well. What is that?
User joined.
ฮัลโหลนี่เลิกหกโมงใช่ปะ
กับพี่ตัวนึงนะ
ใช่พี่มันลองถัดไปอยู่หลังบ้านเลย
โมงพี่ว่าถ้าเกิดหกโมงพี่จะย้ายตีเล่นว่ะ มีใครมาแทนปะ อยู่ได้เลย
เอาตัวนึง
หลังบ้านมัน
ไปขวา เออหาเจออีกตัวนึง อีกตัวนึงข้างข้างเลยข้างเลยอีกตัวนึงโอ้ ขวาเลย
ตอนนี้พี่
กระสุนหมดไอ้เหี้ย
สวยพี่โอ้ไฮโน่
โอ้ยเหี้ยเขาซ้ำไม่เอาทรงเลยอ่ะ
คือพี่แค่เล่นเดียวไม่ได้อะมันลูกซองอะมันเดินแบบเดินปาดอะ
ไม่น่าโปรว่ะพี่โฟผมว่ามันลัคกี้ป่าวะ
ไม่ลัคกี้หรอกมันยิงโคตรแม่นกู
เอาดิ
แหมกูเจอเพื่อนกูจริง
อ๋อจริงๆช็อตนี้
ไอ้เหี้ยแล้วเหลือแค่ report จูริโอด้วยแต่ไม่เหลือไม่ให้ report ที่นั่นไม่ได้
เหลือ report ที่นั่นไม่ได้แต่ผมกดไปแล้วนะตอนมันซ้ำผมอะ
ถ้าเป็นแข่งนี่เก๊กท่านี้เลยเนี่ย
ก๊อฟหนีมาหากูได้ปะหนีมาหากูได้ปะหนีมากูค้ำให้กูค้ำให้เพิ่งมาเพิ่งมาโอเคไปปิดตัวซ้ายกันนะ
มันเหลือตัวเดียวมั้งตัวซ้ายอ่ะ
เออ ชุบแล้วเพื่อนน่าชุบแล้วเพื่อน รถสองเพื่อน รถสามเพื่อน ไปต่อเพื่อน
ไปเย็ดแม่เลยคนเดียวเลยมั้งไอ้เหี้ย
พมยานแล้วก็หลังมาเว้ย
ทุกคนเลยกูไม่ได้คิวเลย
เออ
อยู่ในตรงมาพี่เลย น่าไปชุบตัว
เออบนหัวเรา
สองตัวแล้วบนหัวสองตัวแล้วพี่
หัวเรา เราหาเพื่อน
สมองสมองตัวท้ายแล้วสมองตัวท้าย เอาหน้ามาชุบ
เน็ตว่าเซฟนี่เน็ตปะ
เน็ตแล้วเน็ตแล้วเน็ตแล้ว
เน็ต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 สมองได้
ใช่ใช่ใช่
ดูเร
transfer
โมโมเขาเขาเขาเพื่อน
เขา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 
Tô estudando muito esse tipo de crash, em vez de crash você passa reto se surpreendendo inimigo, é muito bom.
Eu vou É muito chato.
Quer lutear?
Vai fazer isso nessa, aqui, nessa play também. Ah, não, mas é que tá ruim.
Aqui um lá.
Nossa, não vem, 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 então. Nice, nice.
Caralho!
Bora.
Ó, tá, vamos ver se vai dar certo. Vou crashar, mas vou passar. Ó, tem um aqui. Na direita no muro. Boa, no muro, no muro.
Voando, Magno, voando.
Quase deu bom.
Dei uma nele.
Como vai isso?
Vai voando.
Não matei.
Socorro! O cara tá chegando voando, se matando.
Ai. Ai. Esse foi o melhor drive fly que eu já dei, véi.
Foi tudo.
ที่ไหน แพนด้ามันคือที่ไหนวะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่ ที่ขวาพี่แพนด้าที่ขวา หินซ้ายพี่ปูหินซ้าย หมดแล้วพี่สี่หนึ่ง เฮ้ยยิงติด
เฮียไม่เจ็บนะ
ผมเจอฮะ
เรามันเหลี่ยมนะพี่
คือคนไทยเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวครับ
เหลี่ยมก็เฮีย
เฉา
ไม่เหลี่ยมตัว
ยิงงัดปืนขึ้นมายิงเลยพี่ผม
เราเรามาใกล้สี่คนพี่เอาปืนยิงนะพี่ยิงตายหมดเลย
คนไทยวะมันเปิดมาดิ
ฮัลโหลพูดคุยกับมันดิ
ฮัลโหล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 
ถอดถอดถอดหมวกพี่ปูถอดถอดหมวกถอดหมวกถอดก่อนด้วย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไอ้บุกคนละหัว
เปิดก่อนได้เปรียบพี่เปิดก่อนได้เปรียบพี่ เอา
เอ้า
มันเลือดเต็ม
ไอ้บุกยิงยิงให้หมดเลยพี่ยิงให้หมดเลยยิงให้หมดเลย
เฮ้ยมันถือปืนอยู่มันต้องต้องพี่เอาตัวถือปืนก่อนไปพี่เอาตัว
ตัว
ตัวตัวกลางไม่ตัวตัวกลางสองตัวถือปืนอยู่สวยพี่สวยสวยสวยเออเออเออ
หมด
เออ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 เฮ้ย
โป้วะพี่
มันโปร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 เหรอเฮ้ย
อยู่มันด่ากูฟักอยู่
ไอ้เชี่ยเวอร์
มันด่ากูฟักอยู่
เก็บสี่
มันด่ากูฟักอยู่ฟัก
ใช่ตีที่ยิงเรา
เชี่ย
แล้วตีที่พวกมึงนั่นแหละ
<laughs>
เอา